ค่ะทีนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการปราบปรามเรื่องของมิจฉาชีพกันหน่อยนะคะโดยเฉพาะเพจเพจปลอมนะคะเกิดขึ้นเยอะมากจริงๆนะคะบางทีก็อาจจะเป็นการสร้างเพจขึ้นมาแล้วก็จะมีการส่งข้อความอัตโนมัติแบบว่ามีการสุ่มนะคะไปหาผู้ที่มีความสนใจอาจจะเป็นเรื่องของการกำลังหางานอยู่หรือว่าอาจจะเป็นหลอกเป็นเพจของหน่วยงานราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจแล้วก็มีการสุ่มนะคะส่งลิงก์ไปแบบนี้นะคะมันก็จะสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนซึ่งในเรื่องนี้ทางรัฐบาลโดยนายเศรษฐาทวีสินค่ะก็มีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนนะคะท่านมีการสั่งปราบปรามเพจปลอมควบคู่กับการประชาสัมพันธ์
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ไม่ให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพด้วยนะคะโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีท่านก็ห่วงใยประชาชนที่อาจถูกมิจฉาชีพใช้อุบายหลอกลวงชักชวนให้ลงทุนหรือว่าทำธุรกรรมต่างๆแล้วก็มีการสั่งปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์กลุ่มมิจฉาชีพหลอกลวงประชาชนควบคู่กับการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ประชาชนอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวในเรื่องนี้นะคะโดยทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้มีการตรวจพบข่าวปลอมที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมออนไลน์รายสัปดาห์ก็คือในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาก็พบว่ามีข้อความที่มีการตรวจสอบทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบสอง ข้อความโดยจากการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจำนวนดังกล่าวพบข่าวปลอมที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงให้ลงทุนนะคะหรือว่าการออมเงินในช่วงวัยเกษียณโดยใช้วิธีการอ้างถึงหน่วยงานของรัฐแล้วก็ธนาคารของรัฐมากที่สุดนะคะสิบอันดับเลยทีเดียวมาดูกันว่ามีที่ไหนกันบ้างนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็มีที่ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะ ก็คือส่งหนังสือแจ้งการกรอกข้อมูลเอกสาร แล้วก็คือบัญชีธนาคารผิด ต่อมาค่ะคือ ไอ ดี แคทนี่นะคะ หนึ่งเก้าเก้าสอง ชักชวนให้ลงทุน ซึ่งมีการรับรองโดยสำนักงานกลตนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นกลุ่มนั่นก็คือ เซ็ตห้าศูนย์นะคะ แล้วก็เซ็ตหนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะ เปิดให้ลงทุนกับกองทุนคุณภาพ ราคาเปิดพอร์ตนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาท ต่อมาค่ะ เป็นสินเชื่อกรุงไทยใจปั้ม ผ่านบัญชี TikTok อ่ะ นี่ตัวนี้
ค่ะ
น่ากลัวมาก เพราะว่าเป็นช่องทางที่เขาเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ตอนนี้คือเป็นที่ฮอตฮิต ทั้งเรื่องของซื้อสินค้าต่างๆ บางคนอาจจะหลงเชื่อตรงนี้ได้นะคะ โดยเขาก็ใช้ชื่อบัญชี TikTok นะคะ ก็คือกรุงไทยศูนย์สองค่ะ ต่อมาเป็นเว็บไซต์นะคะ ลงทุนทุน ผ่านเว็บไซต์นะคะ ชื่อ ชื่อแปลกๆอย่างนี้คือน่ากลัวมากต้องดูนะคะ ก็คือ เอ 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 สแลช เอส เอ ที ที ไอ นะคะ พี ยู ดอท เอ็กซ์ วาย แซด
อืมค่ะ
อ่า แล้วก็ต่อด้วย login นะคะ ซึ่งของตลาดหลักทรัพย์นะคะ ตรงนี้ถ้าถ้าเจอแบบนี้ก็คือต้องต้องระวัง เพราะว่าเป็นปกติแล้วมันจะขึ้นด้วย World Wide Web นะคะ ถ้าเจอแบบนี้ก็ต้องต้องแบบเอะใจละ ต่อมาค่ะเป็นเรื่องของตลาดหลักทรัพย์เปิดพอร์ตหุ้นออนไลน์ผ่านเว็บไซต์นะคะ Stock Set Net Index Login นะคะ ต่อมาค่ะเป็นบัญชี ไลน์ นะคะ บัญชี ไลน์ ก็คือ เอช เอส เอช Grow Futures นะคะ เป็นการชักชวนให้ลงทุน ซึ่งมีการรับรองโดยสำนักงานกลตเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาค่ะบัญชีตลาดหลักทรัพย์ ก็คือเปิดให้ซื้อกองทุนผู้สูงอายุผลตอบแทน เริ่มต้นนะคะที่ หนึ่งพัน บาท ต่อมาค่ะเป็นการออมเงินเพื่อวางแผนวัยเกษียณผ่านตัวแทน Liberator Security นะคะ โดยหากประชาชนเนี่ยถ้าโดนหลอกนะคะจากกลุ่มมิจฉาชีพออนไลน์ สามารถที่จะแจ้งดำเนินการระงับอายัดบัญชี ได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ หรือว่าสายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ค่ะ ก็ต้องตรวจสอบกันให้ดีหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีการแอบอ้างกันเยอะมากๆเลยพอที
ค่ะ ค่ะ
เลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญก็คือเขาจะมีการเขาเรียกว่าก๊อปหน้าโปรไฟล์ที่แบบว่าคือแบบมันมันตรงปกมากๆเลย
อืม
แต่รายละเอียดด้านในอย่างเช่นผู้ติดตามนะคะหรือว่าเวลาที่เราเห็นเพจปลอมแบบนี้ลองกดเข้าไปดู
ค่ะ
มันจะไม่มีผู้ติดตามหรือว่าได้รับการสนับสนุน มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ต้องสังเกตให้ดู
ใช่ค่ะ
มันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่ แต่ว่าโปรไฟล์อาจจะมีการก๊อปแล้วก็สร้างขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกันได้ แต่รายละเอียดมันอาจจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ ใช่เพราะว่าเหมือนที่เราเคยได้พูดข่าวไปเมื่อหลาย
นะคะ
ๆ ครั้งที่ผ่านมา มันจะมีเรื่องเว็บไซต์ที่สามารถเช็คได้ว่าตัวนี้เป็นเพจจริงไหมหรือว่าเพจปลอมนะคะ ก็สามารถที่จะลองเข้าไปค้นหาใน Google search ชื่อเหล่านี้ถ้ารู้สึกว่าแปลกเอะใจเนี่ยก็ลองเช็คกันดูก่อนค่ะ